สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้จะมา นี่เลย มาเปิดการ์ดครับทุกคน มาลุ้น การ์ดนะครับ จากเอ่อของแถมนะครับมันเป็นการ์ดของแถมจากขนม โอเดนย่า นะครับซึ่งก็ เป็นขนมที่ เขาเรียกอะไรอ่ะกลับมาเนาะฉลองครบรอบสามสิบปีก็คือกลับมาได้สักพักแล้วแหละ นะครับกลับมาได้ประมาณปีสองปีแล้ว สำหรับโอเดนย่านะเขาก็ ทำของแถมเป็นการ์ดดราก้อนบอลมั่ง นะครับเป็นสติกเกอร์อ่ะ ไม่ก็เป็นเรื่องอื่นอย่างเรื่องเซนเซย่าประมาณนี้แล้วก็รอบนี้วนกลับมา เป็นดราก้อนบอลนะครับเป็นการ์ดดราก้อนบอลอีกรอบแต่ว่านี่เป็น ภาคซูเปอร์นะครับทุกทีเขาจะทำภาค Z นะ รอบนี้ทำเป็นภาค ซูเปอร์นะครับ ออกมาหลายแบบมากนะการ์ดเนี้ยออกมาหลายรอบมากนะตอนตอนที่เป็นภาค Z เนี่ยมีหลาย part มาก อันนี้มัน part เท่าไหร่แล้วผมผมจำไม่ได้นะ ผมก็ ไม่ได้ตามแบบว่า เก็บครบทุกใบหรอกคงไม่ไหวครับ อ่ะเดี๋ยวเอาขนมเก็บก่อนนะครับ นี่เลย มันมี หลายระดับมากนะครับเก็บครบนี่คงไม่ไหวครับ ใครเก็บครบคงแบบคงต้องซื้อบ้างอ่ะเออ นะครับระดับที่เก็บยากสุดเนี่ยโอ้โหตอนตอนกลับมาแรกๆนี่ขายกันเป็นแสนเลยนะ นะครับระดับพิเศษ เอส เอส อาร์ นะครับอ่ารอบนี้ เอส เอส อาร์ มี สามแบบ แต่รอบนี้ทำไมการ์ดมัน มันมีหลายระดับมากเลยอ่ะ พิเศษปั๊มทอง เอส อาร์ สิบแปด แบบ พิเศษปั๊มเงิน ที อาร์ สิบแปด แบบ แล้วก็แบบพิเศษเฉยๆนะครับ อาร์ อาร์ สามสิบห้า แบบพิเศษเฉยๆอีกเหมือนกันแต่เป็น อาร์ สามสิบห้า เหมือนกันแล้วก็ระดับธรรมดาเนาะ ห้าสิบสามเลยโอ้โห มีสิทธิ์จะเกลือสูงนะครับ ขอให้มันเป็นลุงๆมากแล้วกันผมอยากได้มันเป็นลุงๆอ่ะนะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาซองนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าซองเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่แบบแต่ว่าอันนี้ผมได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้ซองผมได้มาห้าแบบ ไม่มีลายโกคูเลยนะ ได้มา ผมก็ซื้อมาจากเซเว่นนะครับไม่ได้สั่งแบบเป็นลังเนาะ ตอนรอบตอนก่อนที่เขาจะขายตามเซเว่นเนี่ย มีให้เปิดพีแบบเป็นลังด้วยโอ้โหพันกว่าบาท คือเป็นขนมที่ pre-order คิดดูดิโอ้โหมันขนาดไหน มัน rare ขนาดไหน โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ อ่ะจีเลนก่อน ผมตัดหมดแล้วนะ มาลุ้นกันทุกคน อือต้องแง้มครับ อุ้ยไม่ลุ้งจบแล้ว จบแล้ว โอ้ยไม่ลุ้งจบเลย ทรังนะครับกับโกเทน แล้วก็ หมายเลขสิบเจ็ดอ่ะ ระดับธรรมดานะครับแบบนี้โอเค มา ซองโกฮังต่อ เหมือนกัน มันต้องเป็นลุงมั่งแหละ โอ้โห ขอบเหมือนกันเป๊ะเลย ขอบแบบนี้ อือหือ เรียบร้อยครับ เทนชินฮัง แล้วก็โกคูสามนะครับ โอเค <laughs> ไม่เป็นไร อ่ะ ท่านบิว ท่านบิวกับท่านวิทย์ ยังไงเนี่ย ขอลุงสักใบก็ได้มา ขอลุงลุงหน่อย อือหือ ลุ้นขอบครับ ลุ้นขอบ ลุ้นขอบ อะจึ๊บ อือหือ เรียบร้อยเลย ขอบแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ อะจึ๊บ อือหือ เรียบร้อย ปึ๊บ เป็นอิโตะ แล้วก็เบจิต้านะครับ อ่ะ อือหือ เกลือ เกลือยับยับนะครับ มา ฟรีเซอร์ครับ ฟรีเซอร์ ปึ๊บ อือหือ ไม่มีลุ้งเลย <laughs> อุ้ย ทุกคน สีเงินมา สีเงินมาตัวอะไรวะ เอ้ย เอาวะ เอ้ย เอ้ย โกคู ยู ไอ ระดับอะไรวะเนี่ย ระดับอะไรอ่ะ แต่เป็นโกคู ยู ไอ โอ้โหย สวยจัด โอ้ย อีกอันนึง อันนี้ก็โกคูนะครับ มันระดับอะไรวะ มันไม่น่าจะ น่าจะเป็นระดับอะไรอะ มันลุ้งธรรมดาปะ คือไม่ ที อาร์ ก็ อาร์ อาร์ นะครับ หรือไม่ก็เป็น อาร์ เออ สามระดับนี้แหละ โอ้โห แม่งงามมาก โกคู ยู ไอ ครับ แบบลุ้ง อื้อหือ แจ่ม แจ่มเลยอย่างนี้ อ่ะ ไว้นี่เลย ไว้นี่ก่อน โอ้โห โอเค คุ้มแล้วผม <laughs> แค่นี้คุ้มแล้วได้โกคู ยู ไอ ลุงลุงเนี่ยคือคุ้มแล้ว นะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้ระดับสูงขนาดนั้น อ่ะ อันนี้ผมตัดไม่ขาด โอเค เอาตัดไม่ขาดอีกเหรอ อ่ะ มา โอ้โห การ์ดเกือบพัง นะครับ ยังไง อื้อหือ อื้อหือ เกลือครับ จีจี้ แล้วก็ สิบเจ็ด ซ้ำ อื้อหือ มึงยังจะซ้ำอีกเหรอ ฮะ ยังจะซ้ำอีกเหรอ ตัวเนี้ย โอ้โห นี่ซื้อมาแค่ แปดซองนะ เออ ประมาณ แปดซองนะครับ ก็ยังจะซ้ำ โอเค อ่ะ ผมตัดไม่ค่อยจะขาด ตัดอะไรของกูวะเนี่ย อืม ฉีกซองแป๊บนึง ซองขาดเลย ช่างมันครับ ผมไม่ได้เก็บซองอยู่แล้ว อาจจะมีบาง บางท่านที่เก็บทั้งซอง เก็บทั้งการ์ดนะ แต่ผม ผมไม่เก็บซองนะครับ ผมเก็บแค่การ์ด โอ้โห โผล่มาแบบนี้เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย เรียบร้อย อื พลิกมาปุ๊บลุงโอ้โหไม่ลุงอุ้ยอุ้ยไม่ลุงแต่สวยมาก อุ้ยเป็นระดับธรรมดาที่สวยมากเลยอ่ะอันเนี้ย ดูดิ เป็นซาก้าของโกคูแบ็กนะครับ นี่อันนี้สวยอันนี้สวย ทำไมผมมีความรู้สึกว่าภาคซูเปอร์นี่ การ์ดสวยกว่าภาค Z วะ เออดูดิ อันนี้โกคูสามสามอีกแล้ว สามนะอุ้ยแต่อันนี้สวยอันนี้สวยมาก อือหือสองซองสุดท้ายครับปาเบ บูอีโวทั้งคู่ มา อูแต่ได้ ได้โกคูตัวเนี้ย แจ่มแมวบอกเลยว่าแจ่มแมว อ่ามา ขอลุงอีกตัวนะ เรียบร้อยลุงก็บ้าแล้ว เอ้ยอีกแล้วเอ้ย เอ้ยขอบทองอีกแล้วตัวอะไร โอ้ยโอ้โหสวย โอ้ยเสียงหลงเลย อือหือ อันนี้เป็นทีม Z นะครับ บินอยู่ โกคูเทนชินฮังทรังโกเทนคุยลินหยำฉาพิโกโล นะครับโกฮังป่าเบโอเค เอ้ยได้ลุงมาสองตัว อันนี้ก็น่าจะเป็น ไม่อะไรนะ ไม่ อาร์ อาร์ หรือ R หรือไม่ก็ ที อาร์ นะครับน่าจะสามระดับเนี่ยผมก็ดูไม่เป็นว่ะ นะ โอเค วางไว้ก่อนครับ อีกตัวหนึ่งธรรมดาบลูมา เฮ้ยซื้อมาแปดซอง ผมถือว่าก็ได้อยู่นะ แปดซองได้ลุงลุงมาสองใบก็โอเคครับ อ่ะ ฟืบธรรมดาว่ะ น่าจะหมดแล้วมั้ง ดวงผม โอเคดวงหมดครับโกฮังแขนด้วน แล้วก็ซ้ำโอ้โหมึงจะซ้ำอะไรนักหนา นี่นะครับก็จะเป็นการ์ดทั้งหมดที่ผมได้มานะจากการซื้อทั้งหมด แปดซองนะครับก็ได้มาทั้งหมดเอ่อสิบหกใบเนาะซองหนึ่งมันก็คือห่อหนึ่งมันจะแถมการ์ดสองใบอะประมาณนี้ ผมภูมิใจ ภูมิใจสองใบนี้มากเลยนะครับ ก็ได้ซ้ำมาสามแบบ นะครับที่เหลือไม่ซ้ำได้ลุงมาสองตัว ผมชอบชอบใบนี้มากโกคูยูไอพลังขึ้นเต่า รักมากตัวนี้ก็รัก <laughs> โอเคนะครับก็ ลองหาซื้อนะครับวัดดวงกันได้นะที่เซเว่นนะครับห่อละยี่สิบบาทเนาะ หลังเลิกเรียนนะครับน้องๆคนไหนสนใจก็ไปเดินดูตามเซเว่นก็ได้ แต่ของอาจจะไม่ค่อยมีหรอกนะครับไอ้หนมเนี่ยมันหายากครับไอ้หนมโอเดนย่าเนี่ย มันหายากคือใครเจอก็เหมาตลอดอ่ะเหมือนผมเนี่ย ผมเจอผมซื้อผมเหมาตลอด <laughs> โรคจิตนะครับโอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ